ก็สวัสดียามเย็นพี่น้อง ยามเย็นเนาะ กับบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย ก็เดี๋ยวคลิปนี้พี่น้อง คลิปนี้ก็เหมือนเดิม มาพูดคุยเรื่องราคาสินค้าทางการเกษตร โดยเฉพาะช่วงนี้ก็กำลังอันนั้นเนาะ กำลังเป็นกระแส โดยเฉพาะอ้อยพี่น้อง อ้อย อ้อยปีนี้ก็เห็นข่าวบอกว่าไม่เป็นราคาพี่น้อง บ่เป็นราคา คือเมื่อปีที่แล้วนี่พี่น้อง ปีที่แล้วนี่อ้อยนี่ราคาดีพี่น้อง ราคาดี ก็ตกตันละ 1,100 1,200 บ่พี่น้อง แต่ปีนี้น่ะเห็นข่าวก็เขาบอกว่าปีนี้อ้อยราคาตกต่ำ อ้อยราคาตกต่ำ ก็ตกอยู่ <coughs> ตันละ 800 บ่ เห็นเขาออกมาประท้วงรวมตัวกันเนาะ ที่ทางที่บุรีรัมย์พี่น้อง ก็คือว่าแหละ คือนี่แหละพี่น้อง มัน เขาเรียกว่าสินค้าทางการเกษตรนี่มันเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง มันเป็นแบบนี้แหละ เพราะว่าคืออ้อยนี่พี่น้อง อ้อยนี่ ปีไหนที่มันเป็นราคาหลายเนี่ย ปีไหนที่มันเป็นราคาดีก็คนก็สิแห่กันปลูก แต่ทีเนี้ยพี่น้อง อย่างสมมุติว่าปีเนี้ยอ้อยไม่เป็นราคาใช่ไหม คนเฮาก็สิ เขาเรียกว่าคนเราก็จะไม่ปลูกอ้อย พอไม่ปลูกอ้อยเนี่ย ในปีหน้าพี่น้อง ในปีหน้ามันก็สิเป็นราคา ก็เพราะว่าอ้อยนี่พี่น้อง มันเป็นพืช เขาเรียกว่ามันพืชเก็บเกี่ยว พืชที่เก็บผลผลิตปีละครั้งพี่น้อง มันเป็นพืชที่เก็บผลผลิตปีละครั้ง เพราะฉะนั้นน่ะ มันจึงมีความเสี่ยงสูงในเรื่องของราคา มันสิผันผวนเด้พี่น้อง แม่นบ่ เพราะฉะนั้นน่ะพี่น้อง การปลูกอ้อย หรือว่าเกษตรกรที่ปลูกอ้อยนี่ ก็ต้อง เขาเรียกว่าสังเกตพี่น้อง ก็ต้องสังเกตว่า อย่างสมมุติว่าปีนี้บ่เป็นราคาเนี่ย ยังไงยังไงนี่ ยังไงยังไงเนี่ย ปีหน้าเนี่ยมันก็เป็นราคาแน่นอน เพราะว่าหยัง เพราะว่าในเมื่อปีนี้อ้อยไม่เป็นราคาเนี่ย เขาก็สิบ่พากันปลูกเด้พี่น้อง ถึงปลูกก็ปลูกน้อย เพราะว่าอ้อยมันไม่เป็นราคาไง แล้วทีนี้พอจะเก็บเกี่ยวผลผลิตในปีหน้า มันก็สิเป็นราคาบาดนี้ เห็นบ่ มันไม่เหมือน มันจะแตกต่างจากข้าว แตกต่างจากข้าวก็เนื่องด้วยอะไรล่ะ คือข้าวเนี่ยมันมีทั้งนาปี และก็นาปัง เพราะฉะนั้นน่ะ มันจึงแตกต่างกันพี่น้อง ราคามันจึงแตกต่างกัน แล้วอีกอย่างนี่คือ อ้อยเนี่ย ประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศเพื่อนบ้านของเฮานี่ ไม่ค่อย เขาเรียกว่า ไม่ค่อยได้ปลูกมากสักเท่าไหร่ บ่คือข้าว บ่คือมันสำปะหลังเด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ ราคาของอ้อยมันส่วนมากนี่มันจะอยู่ภายใต้การควบคุมของภายในประเทศซะเป็นส่วนมากพี่น้อง เพราะว่าหยัง ก็พี่น้องก็คิดดูแล้วกัน อ้อยในปัจจุบันนี่นะพี่น้อง อ้อยในปัจจุบันเนี่ย มีการห้ามหลายอย่างพี่น้อง ข้อห้ามหลายอย่าง ห้ามเผา เผาไม่รับซื้อ ต้องตัดสดอย่างเดียวน่ะ แล้วทีนี้คิดว่าเกษตรกรรายย่อยเนี่ย เขาสิมีทุน สิมีกำลัง สิไปอันนั้นบ่ล่ะ สิไปซื้อรถตัดอ้อยมาบ่ ก็บ่มีอะเนาะ ก็ต้องจ้าง พอจ้างปุ๊บ เป็นแนวใดบัดนี้ กำไร หรือว่าสิตัดเองบ่ ตัดสดตัดเองบ่ มันก็เมื่อยอีกพี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะคืออุตสาหกรรมอ้อยน่ะ ผมคิดว่าในปัจจุบันเนี่ย เหมือนว่าถูกบีบ ถูกบีบให้เหลือแต่เกษตรกรรายใหญ่พี่น้อง เกษตรกรรายใหญ่เนี่ย ที่เขามีเครื่องจักรเนี่ย ที่เขามีเครื่องจักร ที่เขามีเครื่องทุ่นแรง มีทุนซุมนี้ เขาสิอยู่ได้พี่น้อง เนื่องด้วยหยัง เนื่องด้วยนโยบายพี่น้อง เนื่องด้วยนโยบาย นโยบายของภาครัฐนี่แหละพี่น้อง สมัยแต่กี้นี่ โอ้ย จำได้เลย จำได้เลยว่าช่วงนี้แหละ เกี่ยวข้าวเสร็จนี่แหละพี่น้อง ไปหาตัดอ้อย ไปหาตัดอ้อย มัดละบาทพี่น้อง มัดละบาท สมัยแต่กี้นะ มัดละบาทนะพี่น้องคิดเบิ่ง สมัยแต่ก่อนนะจำได้เลย อ้อยก็เป็นอ้อยเผา ส่วนมากนี่ตัดขายส่งโรงงานนี่ สมัยแต่กี้นี่สิเป็นอ้อยเผาพี่น้อง ถ้าอ้อยสดนี่ส่วนมากนะจะตัดไว้ทำพันธุ์ น้อยพี่น้อง น้อยนักน้อยหนา สมัยก่อนที่จะมีอ้อยตัดสด เพราะว่าสมัยแต่ก่อนนี่คือมันบ่มี PM 2.5 เขาว่า <laughs> ก็ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันนะ แต่สมัยนี้เขาบอกว่า PM 2.5 เยอะ เพราะฉะนั้นก็เลยออกกฎหมายมาควบคุม PM 2.5 ไม่ให้เผาฟาง ไม่ให้เผาอ้อย ต้องตัดสดอย่างเดียว แล้ว แล้วพี่น้องก็คิดเบิ่ง คนที่เขาไม่มีทุนน่ะ เฮ็ดแนวใดเขาจึงเฮ็ดได้ เขาก็ต้องจ้าง พอจ้างแล้วเป็นแนวใด กำไรก็น้อย พอกำไรน้อยก็ไปบ่ได้อีกพี่น้อง ไปบ่ได้ พอไปบ่ได้เป็นแนวใดบัดนี้ ก็ต้องปล่อยเช่าพี่น้อง ปล่อยเช่าแล้วใครจะมาเช่า ก็นายทุนอีกแหละพี่น้อง เสร็จนายทุนอีก ผมสังเกตดูนี่แถวบุรีรัมย์นี่ส่วนมากนี่จะมีแต่นายทุนพี่น้อง มีแต่นายทุนเขามาเช่า ไร่ละ 2,500 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ส่วนไอ้เกษตรกรรายย่อยนะที่ทำ 5 ไร่ 10 ไร่นี่บ่มีพี่น้อง บ่มี มีแต่นายทุนน่ะมาเช่าเฮ็ดอ้อย สังเกตเบิ่งโลดพี่น้อง นายทุนอ้อยนี่ เวลาเขาเช่าทีเนี่ยเป็นพันๆ ไร่นะพี่น้อง เขาบ่ได้เฮ็ดน้อยๆ เด้ เพราะฉะนั้นน่ะ ไอ้ที่ราคามันเป็นแบบเนี้ย ราคามันตกต่ำแบบเนี้ย ที่ออกมาประท้วง ออกมาเดือดร้อนก็ส่วนมากก็มีแต่เกษตรกรรายย่อยนั่นแหละพี่น้อง มี เพราะว่าหยัง เพราะว่าเขาเรียกว่ามันบ่กุ้มกินพี่น้อง มันบ่คุ้มค่าแรง แต่ว่าเกษตรกรรายใหญ่ โดยเฉพาะนายทุนนะที่เขามาเช่าเนี่ย เขามีเครื่องมือเครื่องจักรนี่พี่น้อง เขาบ่เดือดร้อนเด้ พี่น้องก็ยกตัวอย่างเบิ่ง คือจั่งเหมือนการเลี้ยงหมูนี่แหละพี่น้อง หมูเนี่ยถามว่าหมูนายทุนเนี่ย หมูนายทุนเนี่ยเขาคือขายถูกแท้ซั้นนะ เขาคือบ่ขาดทุน กิโลละ 100 กว่าบาท 120 หมูนายทุนเขาคืออยู่ได้ซั้นนะ แต่ถ้าเป็นหมูเราเอามาเลี้ยงเองเนี่ย เกษตรกรรายย่อยเนี่ย ขายแพงเด้ มันจั่งอยู่ได้ ต้องขายโลละ 180 190 มันถึงจะคุ้มทุน แม่นบ่ล่ะ อันนี้ก็หลักการเดียวกันพี่น้อง คือตอนนี้เนี่ยนายทุนนี่ คือเขาจะเข้าเริ่มเห็นผลแล้ว เริ่มเข้ามาคุมทั้งระบบแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มกดดัน กดดันเกษตรกรรายย่อยพี่น้อง เกษตรกรรายย่อยนี่สิได้รับผลกระทบซะเป็นส่วนมาก เนื่องด้วยนโยบายต่างๆ ที่ทางภาครัฐออกมาตรการออกมาพี่น้อง แม่นบ่ เพราะฉะนั้นก็เฮาก็เฮ็ดแนวใดพี่น้อง เกษตรกรรายย่อยก็คือสิเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้ก็อย่างเดียวก็คือสิทำใจน่ะ เพราะว่าคือกฎหมายมันมาแบบนี้เนาะ คือจั่งไอ้ PM 2.5 แบบเนี้ย PM 2.5 มันเกิดเยอะที่กรุงเทพแบบเนี้ย มันก็ไม่มีใครไปเผาอ้อยเผาฟางได้ล่ะที่กรุงเทพ แม่นบ่ล่ะ <laughs> แต่ว่า PM 2.5 เกิดอยู่กรุงเทพ แต่ว่ามาห้ามไอ้ เกษตรกรเผาฟางเผาอ้อยห้ามเผาว่าซั่น มันเป็นไอ้ฝุ่น PM 2.5 ว่าซั่น ผมก็งงคือกันว่า เอ้า ฝุ่นมันเกิดที่กรุงเทพฯ มันไม่ได้เกิดที่ไอ้ภาคอีสานเนาะ ภาคอีสานแถวมุกดาหาร แถวสุรินทร์ บุรีรัมย์ แถวนี้ก็มันก็บ่เห็นมี PM 2.5 เด้ล่ะ แม่นบ่ เพราะนั้นน่ะ นี่แหละพี่น้อง นโยบายของภาครัฐ มันถูกควบคุมด้วยนายทุนพี่น้อง กฎหมายแต่ละอย่างนี่ออกมาก็เอาเบิ่งเอาวะ ใช้ได้กับคนจน คนที่มีเงินนี่ กฎหมายก็มอดแนมบ่เห็นเนาะ เงินนี่แหละ เงินสำคัญ เงินสำคัญที่หนึ่งพี่น้อง <laughs> แม่นบ่ ใครมีเงินเยอะ ก็คือได้เปรียบมาแหละ ว่าง่ายๆ แต่ถ้าใครมีเงินน้อยนี่ ก็อาจสิเสียเปรียบ แต่ก็คือว่าแหละ นี่แหละ โลกแห่งความจริงมันแบบนี้พี่น้อง มันโหดร้าย เราก็ได้แค่บ่นสู่กันฟัง เล่าสู่กันฟังเนาะ แค่นี้เลยพี่น้อง ไม่มีสาระอะไรมากมาย เล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับผม